คืสอสาวต้อยนี่โสดอยู่บ้ากี่เมื่อไหร่รววนี่ไหนโสดอยู่บ้า้เ็ด บ้านในครับมีสองกลุ่มกปลี่ยนสภาเราโอ้เปลั่ยนสภาเราแล้วโดนหรือเปล่าก็เป็นหมู่บ้านถ้าเ็หมู่บ้านเชื่อนี่เปิดนะไม่หรอกมีทางสาโสดเขาคือสาวต้อยนี่โสดอยู่บ่คมื่อนี่ดวานี่ไหนสดอยู่บ่บอกว่าอยู่ในเรือนโอ้เ็ดเงือยพี่ไอ้หรือวะนี่เด็กเอเอจิตตา

แต่เราไปถามมาเพื่อนหนึ่งกันจะเฉดหน้งกับเราเพราะว่านั่นแหละคือมันมันประวัติเด็กหนอยบางคนกับเด็กหนอยบางคนกับเป็นเป็นหนีเป็นยังพอดีซึ่งเขาเนี่ยคือเจ้าหนีนะเขาเนี่ยเหมือนการแจ้งก้างกันแต่งตัวเนาะไปเห็นแนวบอดี้ไว้เขาก็ไอยากเบาบ่เลยอยาก่อยากบอกมีแต่จีบเบาเนาะแต่พวกเจ้าห่วงห่วงหลานเนาะห่วงอะไรเขาจำบ้านคือมาเออมีแต่จะถ่ายคลิปดิ เมตวันดยิ้มอยู่ตนนเซตแนวมาเนียเข่าคู่กันเลยรด้เนี่เสื่อชีชั้นค่ายเคียงยังทำานี่ยไม่ร้ไงยิ่งแนังานเนี่นสื่อเฟสาโสดบ่แมนเฟสแม่เพื่อนยันว่าเฟสาโสดสมุมแนเนาะเป็ดแม่เพื่อนขาทางหลัดได้เนาะเลยเขาทางหลัดเลยขาหาผูใหญ่เลยอาจุจับไปหาเห็นเราหอเล ฮาไปฮ่าเจ้าเนี่ยคนแรกคุณนี่ฮ่าคุณาฮ่าสาวต่อยแล้วคนแรกเลยสาวต่อยตาอยู่ตึนเตยใหญ่มาพ่ออยู่ตาเตยน้อยตะพดกลางบ้านแล้วไปเห็นผู้สาวหนึ่งน่าจะแม่นแวบบเห็นตะหลังเออกี่ดอกผู้สาวไปเราบทชาอย่างนี้เป็นใจมีลายไหมไม่แต่สุนเจ้าแม่นผู้สาวหาลายในนาเตยพร่าเจ้าไปขายเลยก็ทีเห็นเนาะออกช่วงใดช่วงนี้เขาบอกออกผิดว่ะตอนเอาไปนี่เราเห็นเลย เดชงแรงๆเดินไกลต๊ไปหักเป็น huh. อิสะเอาไปลินใชสังหะคอหาพี huh? ่บเต่าไปตั้งออโต้ปจะเด้งเลยดิเพซบุกอะไปเนาะตั้งออโต้ปจะเนส่งลคอไปได้มันส่งความมาเฮ้าแม่บ่ยโอ้แม่นตรงตรงเลยเซตโคโลเซตไปไทยแล้ว นี่เขากัยังว่าเจ้าหันไปไทยไปในหมู่บ้านเราไปไทยหรือเขาหรือว่าเรมาไทเนแล้วแก่อนครับปอกขายเงาไหปทางอาไาหลอกขาทนะทาราคาไันไปทางเซโนบอกเด้อเออพเไอะไรไปทางเซโน่ได้ได้าหนซีวุดนุนซือเลนุน

น้อยนึงเนาะแต่ชำพาดเลยน,นะมาบุถึงมือเมันไปเบียกโต๊ะห้าเจ้าจะบม่ได้เปิดเนตปะเสียจุมพอเนอะานะเพราะว่าพันอยู่งานเลยไ<ๆ>ปงานเลยไม่ได้เปิดเนตได้เมื่อได้แบบบ้างแบบนั้นน,นนะ,ะ,ะป่าะว่าเขากัจะได้มาสัมพาดแบบเป็นพิธีพิธันเลยเนาะถ้าว่างอะไรนาดนั คือเวลา่าบเหมือนวันราชการอะไรมือใครเล็งเนาะมื่อื่นนี่วันังไรบ้างบ้างอื่นดูว่าได้ไรมันยังมื่นมือวันจันทร์บ่เราถามอาจารย์ จะบางจะถามเราแล้วท่านจะคืนจะเป็นตอบเองบัดนีเ้เพื่อนใกล้กุกตานเราเคยมุ่งหน้าก๊กตานต้นนั่นลั้นแรกลดมาซึ่งอันเลยมาอดมาเห็นสาวโสดเลยพ่่พี่น้องเลยซื้อได้น้องลาซื้อสาวโพี่น้องเลยเซอสเบาแลกเือนยังกันนะนะมาห้าเพื่อนมาเบาแหลกไม่เน่ันางเนาะเบาแหล่เหต้องได้โยคาเพ็นยังไง เป็นยังไงตัวจริงเป็นยังไงตัวจริงโอ้ตัวจริงงามเลยเางามเนาะงามกว่าในหุบเชียวสัมภาพอย่างเนาะอบขอจนโบจืดเจ้าเนาะเพราะว่าในหูบนะโบอยากแบบใดดูเป็นน้ำก้องกับเจ้าวันโบอยากเกี่ยงเนาะคือเป็นน้ำก้องกับเจ้าโบแมนแมนแต่วโบแมนตัวจริงเนี่ยมันต่างกันเลยใดเชิญลายมันอยากงามในหูบเนาะอืออันนี้โบแมนอันนี้พี่น้องเลยคือตัวจริงงามกว่าในหุบนี่อาจจะเป็นเป็นน้ำก้องบางคนเนาะเหมือนใช่ เดลเยคือตัวเป่าเลพื่อเดี <c <c ๋วไปมือหนาปะเอาทีนั้นเอากลับได้เหมือนเนียมือหนาเดี๋ยวเอาบ่อนมือหนาหกกานใหม่เนาะคิวนบคว่างก็คือข้าวเวียกบริเวบรว่างอยดอกหนะเะไปเวียกไปงานพี่น้องก็เลยว่าบริเวณยังมือหนาเอามารอบหนาจะมาหาเปิรัวสัมภาษณแบบเป็นพิธีพิธมเนาะตาเด้อมือเด้อ โอเคเราจะน้องไหมวจะเห็นมันง่ายเลยสาวต่อยาวลงานัุนะอายุเท่าไรก่อนสาว์หอายุ16ปีสาเต็มวัยนะกำลเปิ้บ้านเบิ้บ้านเอ้าสบายดีสบายดีเด้อสบายดีสบายดี